ที่สันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ตรวจสอบพบความเสียหาย3หลังคาเรือนนะครับแต่ว่าไม่มีผู้รับบาดเจ็บครับ เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับนายพินโยพัวศรีพันธ์ในอำเภอสันกำแพงครับมอบหมายให้ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงสมาชิกอสนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือตามที่ได้รับแจ้งว่ามีเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยตรวจสอบพบเป็นบ้านกึ่งไม้กึ่งปูน2ชั้นบ้านเลขที่ 38/3 หมู่ 5 ตำบลแช่ช้างอำเภอสันกำแพงครับมีนายสุพจน์ปินตานาเป็นเจ้าของบ้านปกติพักอาศัยอยู่กับลูกหลานจำนวน4คนนะครับขณะเกิดเหตุนายสุพจน์ภรรยาและก็หลานเนี่ยอยู่ภายในตัวบ้านกำลังนอนหลับอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเกิดเพลิงไหม้จึงหนีออกมาได้ทันสาเหตุคาดการณ์เบื้องต้นว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับแต่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวนครับ
ทางอบต.แช่ ช้างที่สันกำแพงนะคะรวมถึงเทศบาลตำบลสันกำแพงเทศบาลตำบลบวกค้างอ่อนใต้และสมาคมกู้ภัยสันกำแพงค่ะก็นำรถน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือดับเพลิงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สันกำแพงค่ะร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะตัวบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งของภายในบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะแล้วก็ไฟยังได้ลุกลามไปยังบ้านเรือนข้างเคียงอีก2หลังได้รับความเสียหายเล็กน้อยค่ะผู้ประสบเหตุได้ย้ายมานอนพักอาศัยชั่วคราวที่บ้านญาติซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะซึ่งทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอสันกำแพงกิ่งกาชาดอำเภอสันกำแพงและอบต.แช่ ช้างนะคะจะดำเนินการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ครับ